โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ ศิลปินแนะนำแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดี เอ่อสวัสดีค่ะ ชื่อนิมถนิมพรขายป้องค่ายค่ะ หรือชื่อนามปากกาจะเป็นนิมถนิมค่ะ สำหรับนิทรรศการในครั้งนี้นะคะ เป็น Solo Exhibition ชื่อ Journey of Insight ค่ะ หรือการเดินทางของภายใน เออนิมจบจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาทัศนศิลป์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ จบมาประมาณ สอง ปีแล้วค่ะ สำหรับนิทรรศการในครั้งนี้จะเป็นโซโล่เรียกว่าโซโล่ครั้งที่สองของนิมหลังจาก ได้จบการศึกษามา แล้วก็จัดที่ Joyman Gallery ค่ะ เอ่อสำหรับนิทรรศการในครั้งนี้จะพูดถึงการเดินทางตั้งแต่ มีผลงานช่วงสมัยเรียนก็เหมือนเป็นการเดินทางของหนูตั้งแต่ตอนเรียนจนมาถึงช่วงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเติบโตของตัวเอง การเติบโตของชิ้นงาน ลายเส้น เทคนิค หรือแม้แต่เรื่องราวต่างๆที่ผสมผสานอยู่ในผลงานค่ะ โดยชิ้นงานนะคะจะประกอบออกเป็นสี่โซนหลักๆค่ะ เออก็จะเป็นแบ่งออกเป็นงานช่วงตอนเรียน ช่วงประมาณปีสามขึ้นปีสี่เป็นช่วงของการค้นหาตัวตน เทคนิคสีน้ำ แล้วก็ผสมพวกเทคนิคต่างๆค่ะ แล้วจะมีช่วงแกร็บออกมาเป็นช่วงหลังจากเรียนจบแล้วออกมาเป็นอีกสามห้องหลักๆค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็นช่วงที่ เรียกว่า ครื้นเครงกับชีวิตหรือว่ามีความสุขหรือเคลื่อนไหวเป็นการ ค้นหาอารมณ์ต่างๆที่ค่อนข้างมีชีวิตชีวา จนไปถึงอีกห้องนึงจะเป็นเรื่องของความสงบนิ่งมากขึ้น เราจะเห็นได้ว่า งานในแต่ละช่วงมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน เอ่อรวมไปถึงห้องสุดท้าย ห้องสุดท้ายจะเป็นเหมือนสตูดิโอเล็กๆ ให้เห็นการปฏิบัติงานหน้าที่หรือว่าพวกลายเส้นต่างๆ ว่าเรามีวิธีการทำงานยังไง หรือรูปแบบสตูดิโอเล็กๆของเราเป็นยังไง ก็จะเผยแพร่ออกมาในโซนนั้นค่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ค่ะ
งานของของเราเนี่ย นิยามว่าเป็นเป็นแนวไหนอะไรอย่างที่
บางคนก็จะบอกว่าเป็น Pop Expressionist บ้าง บางท่านก็จะบอกว่าเป็น Surreal Expressionist บ้าง แต่ว่ามันมีความก้ำกึ่ง แต่หลักๆคือ โครงสร้างหลักๆคือ expression เราจะเห็นได้ว่าแต่ละชิ้นงานเนี่ยมีการ ถ่ายทอดอารมณ์ ถ่ายทอดความรู้สึกอย่างชัดเจน ผ่านสี ลายเส้น หรือเทคนิคที่มีการขูด การกวาด การปัดป้ายต่างๆ เราจะเห็นได้ว่ามีทั้งความรุนแรง ทั้งความอ่อนโยน รวมไปถึงบางทีก็มีแง่มุมกุ๊กกิ๊กตามประสาแบบเด็กผู้หญิง <laughs> คนหนึ่ง ก็ ภาพรวมก็จะประมาณนี้ค่ะ
ตัวตัว subject ตัวละครในภาพวาดของเราเป็นเด็กผู้หญิงพูดถึงตัวละครตัวนี้นิดนึง
ค่ะ ก็หลายๆท่านก็จะถามว่าเด็กคนนี้มีชื่อไหม คนนี้คือใคร เราก็จะตอบ เป็นในทางเดียวกันว่า เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นเหมือนตัวแทนของช่วงเวลาอารมณ์ หรือสภาวะทางจิตใจ ทั้งอาจจะเป็นตัวเราหรืออาจจะเป็นแบบ สภาพแวดล้อมต่างๆที่ทำให้เกิดเป็นตัวน้องคนนี้เราจะบอกว่า น้องคนนี้มีความคล้ายกัน แต่เขาไม่ใช่คนเดียวกัน
อืมอืม
เพราะเรามองว่า มนุษย์เราไม่มีทางเหมือนเดิมในทุกวัน ในแต่ละวันในแต่ละช่วงเวลามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอดังนั้น น้องๆเหล่านี้ก็เหมือนชีวิตของคนเราที่บางทีก็เป็นใครก็ไม่รู้ในชีวิตเราเราไม่มีทางรู้จักเขาได้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ เห็นอาจจะคุ้นเคยอาจจะรู้สึกว่า คล้ายเราจังเลยหรือว่าเคยเห็นผ่านมาในชีวิต แต่บางทีก็ เขาเป็นใครก็ไม่รู้แต่บางทีท่านผู้ชมอาจจะทราบก็ได้ว่า คนนี้คือใครนะในชีวิตของเราอาจจะ แล้วแต่ผู้คน
ตัวศิลปินจงใจ ถ่ายทอดอารมณ์ผ่านดวงตาของตัว subject ใช่ไหมครับเท่าที่ดู
ใช่ค่ะ รู้ โอเคอาจจะส่วนตัวเป็นคนเป็นคนได้รับอิทธิพลจากการ์ตูนญี่ปุ่นระดับหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองรู้สึกว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจความ
อืม
บางทีเราเห็นแค่ดวงตาของคนปิดแมสเห็นแค่ดวงตาของคนเราก็รู้แล้วคนนั้นคือใครมันเป็นเหมือน
อืม
character บางอย่างที่อยู่ในสายตา รวมไปถึงบางทีแววตาหรือว่าขนาดของดวงตาก็เป็น ตัวถ่ายทอดอารมณ์ได้จาก จากที่วาดและสังเกตตัวเองก็จะพบว่า ช่วงไหนที่เรารู้สึกเศร้าช่วงไหนที่เรารู้สึกไม่ดีเจอเรื่องไม่ดีบางอย่าง physical ของคนเราบางทีเราไม่อยากร้องไห้
อืม
เราจะพยายามทำตาโตให้เหมือนน้ำตามันน้ำตามันไหลกลับไปแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเรามีความสุขหรือว่าแบบ เอ่อดุหรือมีอารมณ์เกรี้ยวกราดบางทีตาเราจะเล็ก
อืม
เราจะรู้สึกว่าเวลาเรายิ้มเราตาเราจะหยีแต่ในขณะเดียวกันบางทีอย่างที่บอกเวลาเราเศร้าเราจะตาโตไม่ให้เขารู้ว่าเรารู้สึกยังไงหรือว่าไม่ให้น้ำตานั้นมันออกมา ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นงานชุดแรกในช่วงสมัยตอนเรียนปีสามขึ้นปีสี่คอนเซปต์หลักๆของงานสีน้ำในเซตนี้เป็นเหมือนการเดินทางของตัวตน เป็นเหมือนช่วงที่เรากำลังหาลายเส้นหา character รวมไปถึงหาเทคนิคต่างๆที่เราจะมาปรับใช้สำหรับงานช่วงปีสี่ thesis หรือแม้แต่งานตอนช่วงแบบอาจจะจบมหาลัยแล้วค่ะ ก็จะเห็นได้ว่า มีตัวแทน เป็นเหมือนเด็กผู้หญิงเหมือนกันในแต่ละแต่ละภาพก็จะเหมือนเป็นตัวเองที่กำลังตามหา ตัวตนเอกลักษณ์ของผลงานเพราะว่างานศิลปะตัวตนเป็นเรื่องที่สำคัญมากก็เลยรู้สึกว่าเราได้ถ่ายทอดออกมาผ่านคอลเลกชันนี้ค่ะ รวมไปถึงคอลเลกชันนี้ก็จะ ได้รับอิทธิพลมาจากงานของอาจารย์อาจารย์ โยชิทากะอามาโนะค่อนข้างมากเพราะว่าเป็นศิลปินที่ชอบแล้วก็ เป็นแบบเหมือน Final Fantasy มีความแฟนตาซีหน่อยเราเราได้ตีความว่าโลกศิลปะบางทีมันเหมือนความเป็นแฟนตาซีบนโลกของเราดังนั้นก็เลย ลองวาดออกมาเป็นเซตนี้ค่ะ
ตอนที่วาดสีน้ำตอนที่เรียนปีสามปีสี่ค้นพบอะไรใน ในลายเส้นในในงานของเราบ้างไหมที่ ที่มันถ่ายทอดมาจนถึงทุกวันปัจจุบันนี้
หลักๆต้องเป็นเรื่องเทคนิคเป็นครั้งแรกที่เราได้ลองใช้สีชอล์กน้ำมันคู่กับ สีน้ำแล้วเราทำให้รู้สึกว่า มี texture มี grain อะไรบางอย่างที่เราอาจจะปรับใช้กับ canvas ของเราได้รวมไปถึง character เด็กผู้หญิง character การถ่ายทอดอารมณ์ผ่านสายตาผ่าน movement รวมไปถึงเส้นความยุ่งเหยิง เราจะได้เราได้ค้นพบว่าการใช้เส้นในรูปแบบต่างๆมันสร้าง Impact กับผลงานสร้าง Impact กับผู้ชมได้มาก รวมไปถึงสี ที่ มีการผสมผสานกันจน เรียกว่ามันไม่เชิงสีดำแต่ว่ามันได้ ผสมผสานกันจนเป็นกลุ่มก้อนของความรู้สึกให้มันได้น้ำหนัก อันนี้คือสิ่งที่ได้ค้นพบกับตัวเองในผลงานในช่วงนี้ค่ะ สำหรับห้องต่อมานะคะจะเป็น ช่วงงานที่ได้ออกมาเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วก็คือจบจากมหาวิทยาลัยแล้วแล้วก็ได้เริ่มงานวาดรูปอย่างเต็มตัวสำหรับ ห้องนี้ จะเห็นได้ว่ามันมีความ movement มีความเข้มข้นของน้ำหนักมีเส้นการเคลื่อนไหวที่ชัดเจนแล้วก็ดุดันต่างๆแต่ในขณะเดียวกันความดุดันนั้นก็มีอารมณ์ของความเข้มข้นอารมณ์ของความเศร้าหรือ ความรู้สึกเหงาบางอย่างที่มันปะปนกันไป สีน้ำเงินที่ค่อนข้างเข้มรวมไปถึงคู่สีที่ตัดกันอย่างชัดเจนแสดงถึงความ ขัดแย้งในตัวเอง เราอาจจะรู้สึกว่างานชิ้นนี้ดูร่าเริงดูสดใสหรือว่ามี movement ที่เหมือนเรากำลังเต้นรำอยู่อะไรก็ตามแต่ว่าจริงๆแล้วเราอาจจะแค่ เรียนรู้ตัวเองอยู่เราเรียนรู้ที่จะไหลไปกับความรู้สึกเหล่านั้นเรียนรู้ที่จะ ยอมรับความขัดแย้งของอารมณ์รวมไปถึงยอมรับกับความรู้สึกรุนแรงที่เกิดขึ้นว่าเราจะจัดการยังไงเราจะถ่ายทอดสิ่งนั้นออกไปยังไง ค่ะห้องต่อมานะคะเราก็จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างทางด้านของลายเส้นสีรวมไปถึงลักษณะงานอย่างชัดเจนงานจะมีการถ่ายทอดพลังถ่ายทอดความรู้สึกผ่าน portrait ตัวละครที่ชัดเจนขึ้น มีการใช้ subject แบบเดียวๆมีการลดตัดทอนเรื่องลายเส้นต่างๆออกไปเยอะให้เหมือนได้โฟกัสกับตัวเราเองจริงๆ มันเป็นชิ้นงานที่เหมือนเราได้โตขึ้น รวมไปถึงเราได้สำรวจจิตใจตัวเองมากขึ้นว่าจริงๆแล้วตัวเราเป็นยังไง จริงๆแล้วเรารู้สึกยังไง ความรู้สึกเศร้าที่เกิดขึ้น ความรู้สึกเหงาที่เกิดขึ้น มันมีอะไรอยู่ในนั้นไหม เราจะจัดการกับสิ่งเหล่านั้นยังไง สำหรับห้องนี้จะเห็นได้ว่ามีดอกไม้เยอะมาก เราใช้ symbolic ของดอกไม้เป็นเหมือนการเติบโต เป็นเหมือนความสุข ความหวัง รวมไปถึงสิ่งสวยงามต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต แต่ว่าดอกไม้เนี่ยมันก็ ไม่มีทางอยู่ได้ตลอดไป เราก็รู้สึกว่า เราได้โอบกอดสิ่งเหล่านั้นไว้ แต่ว่าสักวันหนึ่งมันก็จะ ค่อยๆหายไป แต่ในขณะเดียวกันเราก็ปล่อยให้ดอกไม้นั้นเติบโตไปบ้าง หรือปล่อยให้เราไหลไปตามความรู้สึกของเราบ้าง ซึ่ง มันก็ไม่ผิดอะไร ดอกไม้มันก็อย่างน้อยเราก็เคย เคยมีดอกไม้ในใจ แล้วก็มีดอกไม้กับตัวเราเสมอ ไม่ว่ามันจะอยู่แค่ไหนก็ตาม สำหรับเซตนี้จะเป็นงานค่อนข้างเกือบล่าสุด เพราะว่าเป็นงานช่วง ปลายปีที่ผ่านมาจนถึงต้นปีที่ผ่านมาที่ ได้ค่อยๆตกตะกอนความคิดรวมไปถึง วิเคราะห์สังเคราะห์ตัวเองบางอย่างออกมา อย่างที่บอกไปว่าดอกไม้ในห้องนี้เป็นเหมือน symbolic ของความหวัง ความสุข ความสวยงาม เราก็ได้กลับมามองแล้วก็ เข้าใจตัวเองจริงๆว่าโอเคเราไม่สามารถ เก็บหรือโอบกอดดอกไม้ทุกดอกได้ในชีวิตของเราหรอก มันก็จะมีปลิวไปบ้างเหี่ยวหรือร่วงโรยไปตาม เวลา แต่อย่างน้อยเราก็รู้สึกว่า เออดอกไม้มันก็ อย่างน้อยเราก็ เก็บมันมานะ อย่างน้อยมันก็เหลืออยู่แค่นี้ อย่างน้อยมันก็เหลือมันไม่ได้หายไปไหน บางทีมันก็อาจจะ เกิดขึ้น แล้วก็ดับไปแค่นั้น รวมไปถึงบางทีมันก็อาจจะ กลับมาอยู่ที่ตัวเราเองไม่ได้หายไปไหน แค่มันเปลี่ยนฟอร์มจาก เป็นดอก มันเปลี่ยนฟอร์มกลายเป็นมาอยู่ในตัวเราแทน ค่ะสำหรับห้องสุดท้ายนี้นะคะ จะเป็นสตูดิโอเล็กๆที่ทางแกลเลอรี่ได้จัดไว้ให้นิมไว้ทำงานค่ะ ตลอดนิทรรศการนี้ก็ได้เห็นนิมมานั่งทำงานที่นี่รวมไปถึงได้เห็นผลงานใหม่ๆ ตั้งแต่เริ่มต้นร่างบนเฟรมจนไปถึงผลงานที่เสร็จแล้วเลยค่ะสำหรับนิทรรศการที่จัดขึ้น Journey of Insight นะคะ จะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ Joy Band Gallery ค่ะ ก็อยากฝากผลงานแล้วก็ สนับการสนับสนุนจากผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอเชิญชวนมานะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
<laughs>